อิราไซมาเซ นาริตะยินดีต้อนรับครับ สวัสดีในเมืองสตูลนะครับ วันนี้นะครับข้ออาหารญี่ปุ่นไม่ควรพลาด
ลูกครับหนึ่ง
เมื่อราวกับว่ายกเมืองนาริตะเมืองญี่ปุ่นนะครับมาไว้ในใจกลางเมืองสตูลเลยครับ นาริตะโนโอชิชิโมโนะ นี่คือร้านอาหารญี่ปุ่นกับเปิดไม่เอี่ยมเรียมชุดในเมืองสตูลนะครับเดี๋ยวเข้าไปเลยภายในครับ จะนำภายในนะครับโออาหนังสบายนะครับ คงจะถูกใจแฟนคลับอาหารญี่ปุ่นนะครับ การตกแต่งร้านนะครับโดยสไตล์ของญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเฉลิมฉลองนะครับในการเปิดร้านใหม่นะครับ ในเครือข่ายของ Perfect Room Resort ครับ ใจเราแต่ละคนนะครับแต่งตัวจุด เหมือนคนญี่ปุ่นแท้ๆครับ
สวัสดีเรียนท่านประธานนะคะ ท่านจำเริญทิพยพงษ์ธาดานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลประสิทธิ์เวียงประสิทธิ์นะคะ สมาชิกสภาเทศบาลให้ขอโทษ
ครับ กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับ ท่าน นายก เมืองสตูลท่าน นายกนิคม
พวกเรากันเองในเมืองสตูลเนี่ยอีกนานนะครับ
เมืองสตูลค่ะ ประธานพสบ สรีอาซิสนุ่งอาลี นะคะนี่นะคะต้องเก็บบันทึกไว้แน่นอนนะคะหนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับคาเฟ่นะคะ2565เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะคะ
นี่คือขวัญใจแฟนคลับนะครับ
นะคะซึ่งวันนี้
จุลี่หลักแข็งนะครับมาแล้วครับ
เชฟและต้องขอบคุณนะคะ
แหม่ยกหิ้วตัวแล้วครับ
พี่ลาบู
คุณจุลี่ครับ
โอกาสนะคะให้กับเชฟปุ่นแบบ
มาใต้โลโก้กับป้าปิมนะครับ
เดี๋ยวถึงเดี๋ยวไอ้เชฟก็ทำให้แน่วันนี้ แล้วก็เปิดร้านไม่ก็ต้องเลี้ยงคนมาขนาดนี้เลยเหรอเธอ
เริ่มต้นจากตัวนี้นะครับเป็นปลาเนื้อขาวครับจะเป็นปลาฮามาจิ
กาจินะ ปลาปิกาจูก็มีเธอ
มินาซังอาริกาโตโกไซมัส กาก็ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ